เอาไม่ยังกับว่าเก่งคือหลานเขาดอกเหนียว
อืม
<laughs> อันนี้ของแท้เลยอันนี้ของแท้อันนี้นะ
เอาดูอ่ะ
<laughs> อืม นี่ของแท้พระเอกเลยเขากินโชว์โลด
เสียบหม้อน้ำห้อนเอาแม่หม้อน้ำห้อนเจ้าอยู่ไสมาพี่มาพี่มาไปมาไปลูกละมาพี่มาหาป้าพี่
แต่เมียมันแต่งตัวให้ตัดอันเสียผามงามมันก็ตัวหล่อได้เพิ่นนะอีกหน่อยในเมืองเด้เด้เนาะ
เอาแม่ป้าสิเท่ให้เอาลูกจะมามาเอาแม่ทงหนึ่ง
ได้ร้านดอกมันเป็นสาวดอกมันก็บ่อยากทายหยังก็เข้าใจมัน
บอกให้มันมาเอาทงหนึ่งไงอ่ะถ้าจะกินอะมาเอา
อืมไงนะเขาเขาไว้รักสิบกว่าแล้วก็ความคิดก็เปลี่ยนเลยพี่น้อง
ให้น้องกินกับป้า
<laughs> ความคิดก็เป็นผู้ใหญ่อะนะมันคืออันนี้ดอกนี่นะโอ้แต่ว่าป้าคือได้ดึงไว้ก็บ่อยากอยู่คือกันบัดนี้ก็ได้แม่อันนั้นเพลงลาวหรือเพลงไทยล่ะพี่น้องอะนะ
เพลงยังก็แล้วแต่เถอะ
<laughs>
เออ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 
ถ่ายนะพี่น้อง
ฮอนเลยล่ะเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เอ อ เออ
ธรรมนา
มาเอา
น้องอันน้องเมฆเนาะน้องเมฆนี่น้องเมฆนี่มานะ
ผิวเพิ่นนี่จะมันดีเนาะขาวต้องนะผิวเพิ่น
อืมอ่า
ผิวนะ
ชิชชิชชิช
เว้าสวนเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลง
กินน้ำเลยกินกิน อืมกินกับป้ามนน่ะ
เออ มันได้ขนมอิหยังมันอยู่สองห่อมันบัดนี้
น้ำนมเพิ่น
<laughs> นี่ก็อยากตอบด้านนี้ข่อย
ไป
อ่ะกินไปลูกละคนเก่งเออน้องเมฆเนี่ยใหญ่มากนี่โชว์กินให้แม่มันได้เลย
อ่า อืม
เออ
อืม
อืม
คือขนมไม่กิน
ผมจะนายกับพ่อตัดเพื่อนเลยเพิ่นน่ะผมยาวแล้ว
อืม ผมยาวเลยได้ป้าคือแข็งป้ามันยังนี่ติดหัวนี่คือแข็ง <laughs>
<laughs> จะ
มันยังนี่ฮะ
จะมันกินหยังสักอย่างหนึ่งนะมันหาดใส่
ป้าเอาเพียงได้นอกทาหัวนี่บ่
เออต้องถือเหรียญหยังสักอย่างหนึ่ง
แม่มึงบาดนี่
ยังแข็งมาเลยบ่
ป้าแข็งเป็นตังเมเลยค่ะโคตรละ
อาจสิแบบว่าจับไม่ยังเราเขินเราไปไหว้ผมอะนะ
มื่อนี้ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
แงนอยู่ข่อยก็คือกันรู้สึกฮ้อน
เอากินมานี่
มันอีรอได้อพี่น้องบอกเมฆเนี่ยมันอีรอได้ไงมาคือเขาภาพโทษนะ
กินเบิดบ่นี่ กินเบิดบ่นี่
โอ้คันปล่อยธรรมชาติเพิ่นไปก็หมดอีหลีแล้วเนี่ยโอ้ยนักกินได้เลยมันธรรมดาเด้อเนี่ยกินทุกอย่างเลยเลยเพิ่นน่ะแต่มันกินแซ่บพี่น้องแต่แต่มันกินบ่อ้วนเด้มันบ่คือบักอันออโต้เนาะบักออโต้น่ะอ้วนนะเนี่ย
กินทุก บออโต้อันเป็นผิวคือพ่อคือแม่เขาพ่อแม่เขาเป็นอย่างนั้น
อืม สันลำบึกเลยบักอันนั้นน่ะ
เห็นติบักบอน
แต่บักอันนี้มันจอยนะมันสูงนะบักนั้น
มันกินบักกินเข้ากับผิวเขาแบบนั้นกับโตเขาแบบนั้นเสื้อแนวเขามี
อืม อืมมันนั่นสันใหญ่บักออโต้น่ะมันคนสันใหญ่ร่างใหญ่ไม่ใช่สันมาแล้วนะ
โอ้ยยิบทีละอัน
อืม
โอ้ย อืม
แต่หมอนี่เพิ่นหุ่นดีเด้หมอนี่เพิ่นน่ะ มันผอมก็พอมัน
เออมากินรสปลาหมึกแต่ไอเผ็ด
อืม
รสสาหร่ายบ่มัก
อืม
อืมเห็นป่ะ
เรียกกินนี่บ่รู้จักอยู่
อืม อืมเลือกกิน
โอ้อันกินอันกรอบๆมันซองสีแดงกรอบๆอันนั้น
รส เออ นี่
อืม
รสนี้มันเผ็ด
อืม
มันหมดแล้ว เลือกกินใด
แต่เด็กน้อยคุมื้อนี้มันก็
เออ
มีความตาฮักไปคนละแบบ
แซ่บบ่
มาหน้ากันก็ไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
แซ่บบ่แม่
ออโต้ก็ไปอีกแบบหนึ่งบักเมก็ไปอีกแบบหนึ่งมัน
แซ่บสบะ
บ่ค่อยมีคนผู้ให้ดอกเด็กน้อยคุมื้อนี้
มาลามากินมาขนมนี่ลูก มากินขนมแล้วเร็ว มานั่งเฮียงกับน้องนี่
เหมือน ไปไปเรียนเล่นอยู่เทิงเรือน แบบว่ามีตัวสั่งอะนะในสมอง ต้องสั่งให้เรียนเล่นตลอดเวลา ไปแล้วบ่ กินให้หมดก่อน ไปแล้วพี่น้อง
เอาสองมึงแม่
อืมจะเป็นคือพอครับใจอย่างนั้น <laughs> โอเค
อืมอย่างคือพ่อคือพ่อแหละ
เอองานคือพอครับ
อย่างอืมคือกันหน้าให้เพิ่น
เออ คือวงหน้าเงินดาทั้งหลังนะ
<laughs> โคตรละ
เออ เออเดี๋ยวมามื่นเสาเลย เอากิน
โอนมึงมีบ่เศร้าบาทมึงโอนมาให้แน่เศร้าบาท
เอาเบิ้งร้านกินขนมแล้วก็มาเบิ้งแม่เพิ่นกินหยังบัดนี้เอา
เดี๋ยวก็หา
นี่
แกงหน่อไม้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
คุณสิจ่ายไปมันนี่มันบ่พอนี่คุณสิซื้อลอตเตอรี่
โอ้น่ะ
ตากล้องกับมือแตก
มันเบิดแล้วเด้
มุนหมดพี่น้อง
มุน
กูโอนออกเบิดแล้ว มึงเศร้าบาทมึงโอนมากูให้เศร้าบาท
จะ จะเอาให้คนนี้ใบหนึ่ง
อืม
แม่ยังใบหนึ่ง
หลานสาวเป็นสาวแล้ว
ลอตเตอรี่พัดนะบ่
เออใบหนึ่งมึงโอนมาร้อยร้อยห้าบาทถ้ามึงเอาใบหนึ่งนะมึงโอนมาร้อยห้าบาทของมึง เพราะว่าร้อยหนึ่งห้าบาทเด้เนาะลอตเตอรี่พัดมันต้องมีร้อยก็ห้าบาทเนาะ
ฮะ เออ
กินแกงละใหม่พี่น้อง
ถ้ามึงสิเอาแล้วมึงโอนมาร้อยห้าบาทของมึงแหละเอามาให้กูยี่สิบบาทพร้อมกูจะเอาให้เอาค่าโอน ค่ะ
อืมแม่ ลูกเอ้ยลูกเบิ่งน้องนะลูกน้องพี่อยากขี้
โอ้
มึงโอนมา
พุ่นนะลูก
อ๋อ
สองร้อยก็ได้เอาโอนให้มึงเลย
มันเรียนนั่นนั่นมันใช่ดอก
บ่มีมีแต่เก้าสิบเอ็ดบาทนี่
พอตีนกับสิบเอ็ดบาทจะมาซื้อลอตเตอรี่ร้อยห้าบาทมันก็ไม่ได้แล้วเออเงินกูมันก็บ่พอในบัญชีนี่ ขาดอยู่เศร้าบาทพุ่น
โอนได้อยู่สามบาท
เออโอนมาเศร้าบาทเอาให้เศร้าบาทนะ
แซ่บบ่เนาะไหม
แค่นะ
เอาเงินสิพันให้อะไรเอาโอนมาเศร้าบาท
ฝีมือใหญ่เจ้า
ซื้อลอตเตอรี่บัตรซ้ำ
เอาแม่ไม่กินแกงหน่อไม้ ไม่กินแกงหน่อไม้นี่
อยากได้ผัด ต้องมีเงิน กูยังอยากได้เงินบ่พอเนี่ยกูซื้อไปแล้วเก้าใบเดี๋ยวนี้
บักกะเทย เอิ้นลุงหน่อย เอิ้นลุงน้อยบักกะเทยไปแล้ว
มันบ่พอ
สิบบาทเลยอันเนี้ย
สิบบาทบ่
อืม
เศร้าบาทเท่าไหร่
สาวพันได้
โอ้เศร้าบาทกับเศร้าพันแม่นใช่บ่
แม่นล่ะ
บ่แม่นได้โอนเบ้าไปเท่านี้สิบบาทกับห้าพันกีบ
บ่มา
มึงอย่าเบ้า
อีหยังหาพันกีบมันเงินจะกี้มันก็คูณเอา
บ่ได้บ่แม่นบ่แม่นสิบบาทเศร้าพันน่ะก็เศร้าบาทสิบพันน่ะเศร้าบาท
อืม มันบ่แม่น
ห้าพันกีบน่ะสิบพันเขาไล่นั่นเงินน้อยนั่น
เอาสิบห้าพันนะ
อืมเอาพี่น้องให้น้องแย่มันคุยกันก่อนเด้อบัดทีนี้เด้อ
บ่แม่นแล้วมันแม่น
หรือว่ายิงมวนบ่
มันบ่แม่น
อืม
เออ
อื
แม่เช่าบาทเท่าไหร่แม่
เอาก็สิบพัน
เออเรามากินแกงหน่อไม้นะ
แม่โยนเศร้าบาทมันจะเอาน้ำเผาสี่สิบพันแม่มันบ่แม่นนะแม่โอ้ย
มากินแกงหน่อไม้ไหม
เก้าพัน
เออ
เออเศร้าพันมันแม่นแล้วเศร้าพันมันสามสิบห้า
นางหอมคือว่ามาเล่นเพิ่นยากเวียกบ่
เก้าบาทแม่
เศร้าบาทมันจะเอาน้ำเผาเศร้าพัน
อ๋อพอ
ไม่ให้ซักเครื่อง
แม่แม่มดมันโทรเอิ้นมันก็
สิบสองพัน
อาบน้ำ
บ่มา
เออ
ล้างหัว
เอออีอันนี้
เออ
เบ้าไปทุกที่ เอาในขาดโอนมาให้กูเศร้าบาท
<laughs>
ซาบาทกับสิบพันกีบ
เอามาจบบ่ต้องว่าหลายเรื่องเอานะ
วันนี้บ่บ่าวสงกรานต์มาแต่ไสอีกเนาะบัดนี้พี่น้อง
เออโอนมาเศร้าบาทนะ
เออก็เอาเงินบาทให้แล้วก็แล้ว
อืม
เอาพี่น้องคลิปนี้เป็นธรรมชาติไปเลยเด้อเบิ่งน้องเยียมันคุยกัน
หาอยู่เนาะมันเห็น สิซื้อลอตเตอรี่พัดนี่กำลังสิเลือกอยู่นี่
อืม แต่พี่น้องมันก็มักเบิ่งซี้ล่ะเพิ่นว่ามันตลกดี
เงินในบัญชีก็มีอยู่เก้าสิบเอ็ดบาทหนึ่งดอก
เออโอนมาเศร้าบาท มันบ่พอใจเขาไปมัน
แต่เพชรลายแท้
ซื้อซองใบ
ไอ้ปิ้งมือแรง
อ่าทางนี้ก็ซื้อหวยพี่น้องโอ้ยนางมนต์ก็สิเป็นบ้านำหวยนะพี่น้อง ถือให้
ไอ้ ยะ
ถือให้เพิ่นจักเที่ยแหน่เนาะหวยนี่ก็ได้
ไอ้ยะแล้วแล้ว
ไม่หยัง
ได้แล้ว เก้าศูนย์
เออเอาอย่าบอกอุบไว้ให้เลขออกก่อน
เก้าศูนย์เก้าศูนย์เลขท้ายสองตัวเก้าศูนย์
คือ เมื่อคืนนี่เอาเลขกระปูอีก
เออ เอาบ่ไปซื้อเลขอันนั้นเพิ่นเด้ที่ว่ามีเลขเด็ดบ่อยู่ภาคใต้ที่ว่า มันมีบอกคนบอกเลขบ่มา
ข่อยบ่สนใจน้ำเลขเด็ดข่อยเด็ดน้ำข่อยเอง ซื้อเองถือเองจ้าบ่เอาน้ำไผ่ดอก
อืม อืม
บ่มักเอาเลขน้ำไผ่
โอ้
มั่นใจตัวเองจ้ะ
เออเอา
ใช้เบิ่งตู้เซฟกันเด้อบัดนี้ว้าย
อืมพี่น้องเอาขอกระทายเบิ่งบรรยากาศดีๆฝนแม่เฒ่า
ว้าว
ตู้เซฟมันมาเป็นช่วงๆนะควันอันนั้นเนาะควันมันมาเป็นช่วงๆนะคะจะสุดนะ
เรามานั่งเล่นนำ เออ อืม แต่ว่าใครอยู่แล้วต่อไปสูงมันก็เลยขึ้นไปเทิงฟ้าพุ่นเนาะ ถ้าแม่นบ่ต่อนี่มันก็
เจ็ดใบ
แม่มันขึ้นไปเทิงมันก็บ่ได้มัน
สองใบนี่ก็สองใบ
ขึ้นไปมันก็ลมพัดมันก็จาง
แม่นมันก็ไปเลย มันก็จางแล้วเนาะแม่เนาะ
ถ้ากูถือนี่สี่สิบสองล้านมึงจะเอาน้ำกูจักล้าน
มันดีเดะเราเฮ็ดลุงเพิ่นน่ะมันก็ บ่เฮ็ดให้เราสูบเข้าไปอะนะมันก็ดีขึ้นฟ้าขึ้นนั่นไปเลย
พ่อบ่ล้านหนึ่ง
เอามื้อนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วที่แม่สวัสดิ์สิแล้วติ
สบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> เจ้ากินกับหลานโอเคว่าฮอดสิบพระเจ้าบ่
โอ้เพิ่นกินหมี่หมดสองห่อได้โอ้ย
แม่นบ่แม่ โอ้เก่งเนาะ
อืมหมดสองห่อเพิ่นกินหมี่
แต่ว่าก็ก็บ่ค่อยกินดอกพี่น้องแต่นอกจาก
ห่อเดียวบ่อิ่ม
บ่อิ่มแล้วห่อเดียวคุมื้อนี้
บ่บ่อิ่มสองห่อ
เอ
เพิ่นถามมาม่าเพิ่นถามกิน
อ ครับ
คือมื้อเช้านี่ก็ป้อนข้าวผัดบ่กินไข่กินไข่ก็เลยป้อนไข่มื้อเช้าทอดไข่ป้อนเพิ่น
อืม ครับ
ก็กินหลายเติบอืม
เจ้าเห็นไปอั่นหลานสาวคนงามเจ้าได้เป็ดมา
เห็น อืม <laughs>
<laughs> ชื่อว่าจั่งใดก็แม่
นางใจ
<laughs> รักใจ
ได้เป็ดมาอั่น
เออ
อยากได้มาแต่ไสบ่ถามว่าเอามาแต่ไสรถตำมาสั่น
เออ
รถตำน่ะก็เก็บมา
<laughs>
ตำนำทาง
เอามาขายให้เด้พี่น้อง
เอามาขายให้นางมน
บ่ได้เอามาให้ซื่อๆเด้
เอามาซื้อมาขายให้สาวพัน
เออ แต่เราก็เหลือโตนมันได้เห็นเห็นเห็นสภาพนางเนาะก็เหลือโตนแล้วบัดนี้ ซื้อให้แล้ว
ท่านบ่เก็บก็บ่มีไผเอากินดอกกับรถเขาจะตามเขาเหยียดนำทางน่ะมันเห็นน่ะมันเอาหน่อไม้ไปขายมันเห็นมันเลยเก็บมา
เออ เออเพราะว่าเพิ่นว่าตำใหม่ๆยังอุ่นๆอยู่เลย
มาขายให้นางมน เออ
เออ
คั่วแล้วเรียบร้อยแล้วเข้าตู้ไว้แล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้วล้างสะอาดสะอ้าน
แต่เล็กตนก็เลยซอยนางพี่น้อง
อ่า
ก็สิคิดพ้อแต่บ่แม่หมอนกับยายมนนี่ล่ะเนาะจักสิไปขายให้ไผเขาก็บ่ซื้อนำเพิ่นดอก
อ่า มีแต่มาขายที่นี่แหละ
เออ
มีอยู่สั่งมาขายที่นี่แหละ
เพราะว่าสิได้ข้าวได้น้ำหรือได้หยังก็มาพี่หมดแล้วนะแม่เนาะ
เออมาพี่เมิด
อืมเพราะว่าแม่ก็เห็นมาแต่น้อยเท่าใหญ่เลยมานั่งจ่อยเนี่ย
โอ้ยคอยเลี้ยงมันแต่เลี้ยงพ่อกับแม่มันจนแม่มันถือผ้าอีจ้อย
ตัวนี้ โอ
เออ้ ไปทำงานนำกันเมืองไทยคนแปดคนไปนำกันถือจับหมด
<laughs> อันนี้ตั้งแต่อดีตเนาะ
นี่ อ่าอดีต
เออ
นางแอถือผ้านางจ้อยแปดเดือนอันห้าเดือนเออ
เออเอาเพิ่นเคยข้ามไปไทยกับแม่จะกินอ่ะ
เออไปทำงานนำกันก็ข่อยนี่แล้ว
โอ้อันนี้บ่เคยเว้าให้ไผฟังเด้เนาะทำไมถ้า
ไปแล้วก็ถึกกวดร่างอยู่ชุมพรตำรวจหลัดอยู่ชุมพร
เออสมัยนั้นบ่คันได้มีบัตรอะเว้าตรงๆเนาะยังลักลอบอยู่เนาะ
บ่มีบัตรไปรถเมาพันห้าร้อยบาทรถเมาบันต้องนครพนม
โอ้ไปภาคใต้พุ่นติแม่
เออไปภาคใต้
ปาโอ้ที่ว่านางมนต์เคยบอกอยู่ว่าแม่เคยพาไปอยู่ภาคใต้โอ้ไปกับแม่นางจ่อยนี่บ่
เออ แต่แม่มอนน่ะบ่ได้ถูกจับ
โอ
สุพ้นถูกจับหมดเจ็ดคนถูกจับหมด
เออ
แม่มอนน่ะรอดเพราะว่าเอาตัวรอดได้แม่มอนน่ะ
เออเริ่มรู้วิธีแบบ
อ้าว
ไปนำคนขับคนหยังก็ว่าไปอะเนาะ
ของอ้ายบอกเด้อ้ายบอกว่าคารถตำรวจตรวจนำทางน่ะมึงเอาที่อยู่อ้ายเด้อ
เออครับ
เพราะว่าอันพ่อเฒ่าฮงเพิ่นเอาเมียคนไทยเด้อ้ายของข่อยนี่นะ
ครับครับว่า เออเคยไปที่ผมไปเล่นอยู่มุกดาหารกับนางมนต์น่ะ
เออ เออบันกำนะ
อ่าที่ว่าเพิ่นเสียแล้วเนาะลุงหงอะเนาะ
อืม ไปเขาก็กวดจอดจอดแล้วก็มีผู้หญิงด้วยนะสวยด้วยนะเออเออช่วงนี้เด้
เออ เออ
ตอนนั้นแม่แม่เนี่ยอายุสามสิบกว่าปีเนาะช่วงนั้น
เออยังแบบว่ายังยังสดอยู่เนาะ
เออสามสิบไปปีเนาะสามสิบสองปีช
ยังเป็นสาวอยู่ เอ่อ
วงนั้นผู้หญิงด้วยนะสวยด้วยนะหลำแต่ว่าหอตีมีบัตรไหมมีบัตรไหม
เอา ถ้าไปเปรียบเทียบนี่ยังเกิดรุ่นมนางมนต์ซ้ำเนาะอายุตอนนั้นครับเปรียบเทียบเนาะ
เออ
พอมนางมนต์สามเกตเราได้ตอนนี้นะ
มนก็ยังน้อย
บอกว่าเปรียบเทียบว่ากันตอนนี้นางมนต์สามเกตนะนะ
เออ เออ
ตอนนั้นเมียยังน้อยกว่านางมนต์อีกเออ
เออเออ แม่นแหละ
แม่นครับ
สามสิบสองปีช่วงนั้นนะ
เออสามสิบสองเด้
ลูกหกคนได้สามสิบสองปีเจ็ดหกหกลูกเจ็ดแล้ว
สามสองลูกหกแล้วหน่อยอ่ะ โอ้แต่ว่ายังเป็นสาวคือเก่าเนาะ
ยังเป็นสาวคือเก่า
ว่ามักแต่งโตว
เขาไม่ได้เสื้อดอกอันว่าลูกหาลูกหกลูกเจ็ดนะ
เออ
อืมอัน
ไปแม่แล้วดูแล
สามสิบปีเนี่ยสามสาวไปปีไม่หมอนน่ะบ่แม่นว่าย่องอืม
เอาแม่นแม่น เอาคือตอนตอนนี้แม่ก็ยังคือคนห้าสิบเด้
อืม อืมสามสาวไปปี
บ่ได้คือคนหกสิบเอออันที่เว้า
มีบัตรไหมมีบัตรไหมพวกซื้อผลน่ะสโลเซเลว่าอย่างก็บ่เป็นเอาเลยเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเออร้องเพลงสักก็บ่ได้
เออ <laughs> โอ
อื้มแล้วเขาก็มาถามมาถามแม่แล้วชื่ออะไรมอนตาแก้วมณีบ้านนาคำตำบลน้ำก่ำอำเภอท่าจังหวัดนครพนมบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหมู่ห้า
เบอ เออประจำกล้องนะตอนนั้นเนาะ
เอาแล้วตอบสัตว์แล้วแหละ
เออ
ร้องเพลงสัตว์ได้ไหมได้
เออ
เดี๋ยวก็ร้องร้องได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็อ่ะพอพอไม่ต้องต่อว่ะ
เออเออเพิ่นก็เข้าใจแล้ว
เออเข้าใจแล้วพอแล้วพอไม่ต้องต่อไทยหรือลาวไทยอีสานเขาว่า
อ่า เออ
หาขึ้นรถเลยเขาก็ขึ้นไปนั่งถ่ายอยู่รถทุกคนเขาเขาเขาไปจับหมดแล้ว
เออ <laughs> ส่งกลับหมดเนี่ย
เออ ไปติดคุกสี่เดือน
โอ
สี่เดือนก็เดือนสิคลอดแล้ว
้
อืมพอดีเก้าเดือน
โอ้ติดคุกพร้อมติแม่ตะกี้น่ะ
ท้องเก้าเดือนนางแอนท้องนางจอยเก้าเดือนพอดีเขาส่งมาแล้ว
ป๊า
ส่งทางอันทางปักเซใต้
ครับๆ
เขาส่งมาน่ะ
สวัสดี สวัสดี ส่งทางปากเซแล้วก็ต้องนั่งรถมาพี้อีกเนาะ
นั่งรถมาพี่ตำรวจจัดส่งเขามา
อ๋อ
แม่มอนก็ไปเฮ็ดงานอยู่ท้ายเมือง
ครับ
อืม
เอาโอเคพี่น้อง เอา เอาคร่าวๆก่อน <laughs> มันไปเรายาวเลยแม่เรา
สั่นซะ เราอดีต เออเออ
กันเว้าเรื่องความหลังความเก่าให้แม่เราสุดยอดอีหลี
ไม่ดีได้ไปทำงานกันเฒ่าแก่ก็มักอีกได้หล่ะ
เออ เออ
ลำตัวหัวตีนได้เห็นงานก่อสร้างอ่ะ
เออ ก็
บำอะไรหมอนคนสวยๆทำไมมาทำงานก่อสร้าง
เออ
ทำไมไม่ไปอยู่เตาอบอะไรที่สวยๆนั่นเขาบอก
เออ เออ อีแม่เลาก็แต่งตัวดี
เออ
แต่งตัวงามไปเด้เนาะบัดนั้น
ไม่ว่างานอะไรก็ทำมาหมดแล้วเดี๋ยวลองลองดูก่อสร้างมันจะเป็นไงวะ
<chuckles> โอ้ ครับ
นี่พูดไทยได้นะเคยมาเมืองไทยไหมเปล่าไม่เคยมาแต่เคยดูเทวีวะ
<chuckles> ดู ดูทีวี <laughs> จำเอาติแม่
เออจำเอาเออโอ้ยนายหัวคนใต้เพิ่นมักข่อยข่อยก็อยู่
เออ เออเขาเจ้าเอิ้นนายหัวนะนายจ้างอยู่พู้นเนาะ
เออนายจ้างที่เออนายหัวนายหัวคนใต้
เออเว้าง่ายชีวิตแม่เฮ็ดเป็นละครก็ได้ว่าซั่นซะ
โอ้ยชีวิตข่อยนะถ้าจะเราอดีตไปทำงานน่ะนะม่วน
ม่วนเนาะแม่
ว่าสั่นซะ
มีแต่ไปอย่างเดียวเนาะแต่กี้เนาะ
เออไปจะไปอย่างเดียว
เอาโอเคพี่น้องมันยาวเนาะแม่เนาะ
โอ
ถ้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับเดี๋ยวจั่งเว้าใหม่
เคบาย <laughs>